สวัสดีค่ะ ปัญหาของนัว เราส่งที่นอนประเภทใดเข้าไปก็แล้วแต่ นัวก็จะ กัดเล่นหมดเลย เราเปลี่ยนที่นอน
น้องนัว ทำอะไรอยู่ ที่นอนไปไหนหมดจ้าน้องนัวจ๋านัว นี่จ้า ที่นอนหายไปหมดเลยนะจ้าไปไหนไม่รู้ โอ้โหนี่อะไรเนี่ยนี่ซากอะไรของนัวเนี่ยฮะเนี่ยโอ้โห น้องช้างที่ไม่มีนุ่นอยู่แล้วนุ่นมากองอยู่ข้างนอกเต็มเลยนี่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ต้องมาแก้ปัญหาของเด็กหญิงนัวเนียอีกแล้ว น่าสงสารที่ว่าที่นอนชิ้นสุดท้ายของเขาเนี่ย เสื้อ ที่เป็นผ้าเนื้อหนา นางก็กัดได้หมด เราก็สงสารที่ว่าเขานอน ในห้องแอร์แล้วพื้นมันเย็น แต่นางก็ฉลาดมาก เวลานางจะไปนอนตรงจุดไหนของห้องของนาง ก็จะลากเอาแผ่นเนี้ยติดตัวไปลองไว้ตลอดเวลา เจ้าตัวเล็กๆของเราเนี่ย ก็ ชอบลากเอาที่นอนของเขาเนี่ยไปไว้บนถาดฉี่ นอนบนถาดฉี่มีความสุขทั้งคืน นี่เสื้อหนาๆก็เป็นรูได้ นี่คือชิ้นส่วนต่างๆ บ้านหลังสวยของน้องนัว ก็หมดความสวยงามไป ในสัปดาห์แรกเท่านั้น ตุ๊กตาต่างๆ รวมทั้งที่นอนพังหมดแล้ว นางกัดหมด กัดไม่เหลือเลย เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องเป็นที่นอนที่คิดว่าน่าจะทนทานกับฟันของนัวได้ เราจะเสกณบัดนี้ มาแล้วที่นอนของนัว
ที่นอน แกะเลย โห บวมเป่งเลย โห
มาแล้
มาแล้วลูกจ๋า
วแตนแตน
ที่นอนที่น้องนัวอยากได้
ที่นอนของน้องนัวที่ว่าจะทนทาน
โหยังใหญ่เลย ใหญ่มาก
เขาอัดสุญญากาศมา
แกะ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  โห ใหญ่จังนี่คือด้านล่างสีดำนะฮะ เราสั่งเป็นสีเทาขาว ซึ่ง
เทาครีม
เลอะแน่นอน โอ้โหใหญ่มากใส่กรงนัวได้ไหมเนี่ย
ซิป ข้างในเป็นโพลีเอสเตอร์อย่างหนา เราซื้อขนาดใหญ่หน่อยเพื่อให้เขาพลิกเบาะไม่ได้ถ้าเขาพลิกเบาะได้เนี่ยเขาจะมากัดส่วนที่เป็นซิปเนี่ย เละหมดเราก็บอกทางร้านว่าเลือกผ้าที่หนาที่สุดเท่าที่เขามีแล้วก็เย็บตะเข็บย้ำให้เรา เขาก็บอกว่าเขาจะพยายามทำตามออเดอร์ให้ทำตะเข็บให้แข็งแรงยี่ห้อของเขาจะอยู่ตรงนี้
หมาดำนัวก็ดำเลยต้องนอนยี่ห้อหมาดำนั่นเอง
เดี๋ยวเราจะมาดูปฏิกิริยาของ เด็กหญิงนัวเนียของเราว่าได้ของใหม่เขาจะรู้ไหมว่าเป็นของเขาและเขาจะทำยังไงบ้าง แตนแตนนัว
เรียบร้อย ของฉันโอ้โห มันใหญ่ไปวะ นัวดีใจไหมที่นอนใหม่ โอ้ยแล้วตัวอื่นเนี่ยเขาอยากได้ตัวอื่นเนี่ยทำไงเนี่ยฮะ
เนี่ยเราจะทดลองดูก่อนว่าถ้านัวไม่กัดหรือกัดไม่เข้าเราก็เตรียมที่จะสั่งไซส์เล็กมาให้ตัวอื่นๆของเรา อีก6ตัวด้วยกัน
นอนสบายเลยนะนัวที่นอนมันใหญ่เกินตัวไปหรือเปล่าเนี่ย
รุ่นนี้ก็ดีที่ว่าถอดซักได้
ไหนถอดยังไงดูซิ
ถอดซักได้มีซิปรอบเลยมีซิปโดยรอบ
ถ้านัวทำเลอะก็ไปถอดไปซักเนาะ แต่จะพังก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะเริ่มกัดแล้วเนี่ย จะรอดไหมเนาะ โอ้ว่าเบาๆเพราะว่าป้ายจะไปก่อนเลย ดูทรงนะ
ใช่ ต้องเอาป้ายไว้ด้านใน
นัว นัวเดี๋ยวเอาเข้าที่ห้องหอให้นะห้องหอรอรับนะแป๊บนึงนะนัวนะโอ้ยเก็บไปก่อนเก็บตัวไว้นี่ก่อน ใส่เข้าไปได้ไหมเนี่ย โอ้ยแล้วกัน กันยอมจับ โอ้ ล้น ห้อง ล้นห้อ เลยจ้า โอ้ เต็มห้องเลยนัว มาอุ้มนัวเข้าไป
นัวนัวมา
โอ้เข้าไปแล้วปิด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 แล้วดูนี่ปิดได้ไหม โอ้โหทะลักทะลักล้น โอ้โห ที่นอนเต็มพื้นที่ห้องเลย สุดยอดที่นอนใหม่ สุดยอดเลย กะทิ กะทิอิจฉานัวไหม
เดี๋ยวให้พี่นัวเขาทดสอบก่อน ถ้าแข็งแรงทนทานดี กะทิจะได้ของใหม่ตะโก้นี่น่ารักที่สุด มีที่นอนแผ่นแรกเนี่ยใช้มาตั้งหลายเดือนแล้ว กัดเหมือนกันแต่ว่าน้อยๆ ไม่กล้ากัดมาก เป็นเด็กดี ก็ไม่ค่อยกัดที่นอนเท่าไหร่ แต่วันนี้เห็นร่องรอย มีฟองน้ำหลุดออกมาหลายชิ้นทีเดียว กินเข้าไปบ้างหรือเปล่าเนาะ ลาเต้ เดี๋ยวหนูรอที่นอนใหม่นะ เดลนี่ก็ไม่ค่อยกัดที่นอน แล้วเดลก็มักจะได้ที่นอนที่ เหลือๆจากคนอื่นเขาเรื่อยเลย
เดี๋ยวได้ที่นอนใหม่นะรอทดสอบกันนะจ๊ะอาทิตย์หนึ่ง
เดล ชานมก็เป็นนักกัด ชานมรอที่นอนใหม่นะ รอที่นอนใหม่นะ จัดที่นอนตัวเอง โดยการลากแผ่นที่นอนมานอนในถาดฉี่ เนี่ยมอคค่าเนี่ยทำเป็นประจำ บ๊ายบายผู้ชมก่อน ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆของบ้านเรา ขอบคุณมากๆนะคะ